เทคนิคที่3คืออะไรพี่ลิน
ก็คือ follow up ใช่ไหมคือการตาม
Follow up การตามคืออะไรพี่ เดินตามเขากลับบ้านเลย
ก็คือ <chuckles> ความสัมพันธ์มันก็ต้องมีการติดตามกันอยู่เป็นระยะไม่ใช่ถึงขั้นทิ้งแบบ
อืม
ไม่ติดต่อเลยเป็นปีส่วนใหญ่แล้วทริคของพี่ก็คือพี่ชอบมีคนที่ remind ว่าเขามีวันเกิดอยู่ในเฟซบุ๊ก
อ่า
เพราะว่า นานๆเราก็ยังได้ทักกันว่า สวัสสุขสันต์วันเกิด
เป็นไงบ้าง
เออเป็นไงบ้างปีใหม่อย่างเงี้ยก็ตามเทศกาลอ่ะส่วนใหญ่ก็ตามเทศกาลมันก็จะทำให้เราพอจดจำได้ว่าเราเนี่ยสวัสดีปีใหม่เนี้ยเดี๋ยวนี้มันถูกอยู่แล้วเราส่งแค่ไลน์เราก็สวัสดีปีใหม่ไปแบบรัวๆได้เลย
อืม อืมอืม
ผู้หยงผู้ใหญ่ใครก็ได้พี่รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกดีในปีนั้นๆที่ผ่านมาที่เขาช่วยเหลือเราเขาอะไร ส่งไปเลยอย่างเงี้ย ง่าย วันเกิดบางทีเรา miss ไงเราก็ไม่ได้ตามไม่ได้เข้า Facebook ไม่ได้เข้าไปตัวที่มัน remind วันเกิดใช่ไหมหลากหลายแพลตฟอร์มอาจจะไม่ได้ตามแต่ว่าปีใหม่อย่างเงี้ยเราอาจจะมีเราก็ สวัสดีปีใหม่ไปเลยอย่างเงี้ย ง่าย
เฮ้ยพี่ทำให้ผมนึกถึงน้องคนหนึ่งพี่ ถ้าจะเป็นคนที่ introvert ที่สุดเนี่ยผมว่าคนนี้ที่สุดเท่าที่ผมรู้จักนะ เขาไม่เล่น
เป็นไง
Facebook ไม่ใช้มือถือ
อืมฮะ
ไม่มีใครติดต่อเขาได้ไม่เล่นมือถือไม่มีมือถือพี่เขาไม่เล่นเพราะเขารำคาญดังนั้นถ้าจะโทรหาใครมันจะไปที่ ตู้มั้งหรือไม่รู้มันไปหาตู้เจอได้ไง คือมันแบบ
<laughs>
มันไม่มีเบอร์มือถืออะหรือมันต้องโทรที่บ้านอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวผมจะออกไปหาพี่นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับระหว่างนี้พี่โทรหาผมไม่ได้นะผมออกนอกบ้านแล้ว
introvert คือนัดกันเหมือนสมัยโบราณที่เราต้องนัดกัน
นัดกันแบบโบราณว่าเวลานี้ต้องไปเจอที่นี่ แต่น้องคนนี้มีเพื่อนสนิทอยู่พอสมควรแล้วเขาจะนัดเจอทุกคนเป็นระยะระยะ
ใช่ ใช่
แล้วมันบอกว่าผมจะมาเจอพี่ตังปีละหนนะครับปีหน้าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมจะมาติดต่อพี่อีกครั้งหนึ่ง
คือ
แล้วมันก็มาอัปเดตชีวิตกันคือ follow up แล้วผมพบว่าไอ้น้องคนนี้มัน work มันก็เป็น introvert อย่างหนักจริงๆคุยกับมัน introvert มาหนักแต่เขาก็มีเพื่อนที่เขาอยากจะ
หนักจริงๆ
keep in touch แต่เขาก็จะไปหาตามเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่นมันจะมาของปีละหน มาแล้วผมจะรอแล้วช่วงนี้ของปีเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มทักมาแล้วน่ารักมากน้องคนนี้น่ารักพี่ตังครับสะดวกไหมครับ ถึงเวลาวันนัดพี่ครับไปเจอกันตอน 3 ทุ่มนะครับแต่ หลัง 6 โมงเย็นติดต่อผมไม่ได้นะครับ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าเป็นคนชอบเจอหน้ากันคุยกัน
ชอบเจอหน้าชอบคุย
ชอบเจอหน้าเจอคุย
แล้ว ผมก็เลยได้ไอเดียว่ามันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนที่ผมสนิทด้วยบางคนบางกลุ่ม ที่ผมต้องไปเจอหน้าอย่างน้อยปีละหนผมใช้คำนี้เลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่
แบบ กินกาแฟด้วยกันปีละหนผมมีอยู่ก๊วนหนึ่งเลยแต่ว่าไม่ใช่เป็นก๊วนนะเป็นแบบ คนเนี้ยกินกาแฟปีละหน อยู่กลุ่มหนึ่งที่ผมต้องหาเวลากินกาแฟด้วยกันให้ได้ปีละหนมีน้องมีพี่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องไปเจอหน้าแต่ขอแค่ปีละหนพออัปเดตชีวิต keep in touch แล้วปรากฏว่า เจอกันทุกๆปีอะบางทีมันก็เฮ้ยตังมีเรื่องนี้ให้ช่วยพอดีเลยมันจะเหมือน
ใช
มันไม่ลืมกันน่ะ
่
มันไม่ลืมกันน่ะ เออ
จริงมันต้อง follow up กันอยู่เรื่อยๆอ่ะคือปีละหนนี่ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่ไม่อย่างน้อยเราไม่หลุดปีอ่ะ
ไม่หลุดปี <chuckles>
แต่ถ้ามากกว่านั้นถ้ามากกว่านั้นได้ก็ดีแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ทำให้เราจะต้องไอ้นั่นแต่ว่าในอย่างน้อย1ปีเราต้องมีโอกาสได้คุย กับคนที่เรารู้สึกดีกับเขานะอย่างเช่นจะนัดกินข้าวก็ได้ปีใหม่หรือจะนัดตามโอกาสไหนก็ได้ให้มันมีโอกาสได้เจอกันบ้าง
อืม พอเรามีเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือเป็นอิเวนต์เล็กๆก็เจอกันปีละหนแล้วอะมันกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยเวลามีอะไรเราจะนึกถึงก่อนแล้วเฮ้ยๆมีเนี้ยมันจะมีแทรกๆมาเรื่อยประปรายระหว่างปีอะ เออ
อืม
น่าสนใจน่าสนใจผม follow up ผมชอบอันนี้ผมชอบ
ใช่ๆ
อืม
ซึ่งจริงๆน่ะหลักๆอะ ที่อยากจะสรุปจริงๆก็คือว่าเราจะสังเกตว่าคนที่แบบเข้ามาอยู่ในวงในของเราจริงๆอะ จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงวะคล้ายๆเหมือนคนที่เขาพูดกันว่าศีลเสมอกันน่ะ
ฟังดูดีฟังดูดี
คือ <chuckles> ลองดูดิ
<chuckles> ฟังดูดี
คือเราเป็นคนประเภทยังไงอะเราก็มักจะได้คนที่ใกล้เคียงกันที่เป็นแบบนั้นแหละ อย่างเช่นว่าเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยรบกวนใครถ้าไม่จำเป็นหรือว่าเกรงใจเวลาที่เราจะรบกวนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนที่เป็นแบบนั้นน่ะเขาก็จะคล้ายๆเราคือเขาจะสัมผัสได้ถึงความแบบเป็น range เดียวกันคือพี่เคยบอกว่าคลื่นความถี่ของคนที่จะสนิทกันได้อะมันต้องมีคลื่นใกล้เคียงกัน มันจะไม่ off แบบ เป็นคนละคลื่นกันขนาดนั้น
อา
เราสามารถมี
อืม
range ที่กว้างได้ก็คืออาจจะมีโอกาสเจอใครที่แบบนั่นได้แต่ว่าหลักๆอ่ะมันจะมี เขาเรียกว่าทัศนคติ การความเชื่อการใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยหลักๆในสิ่งนั้นจะคล้ายๆกันอยู่ ไม่ได้แตะเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองหรือเรื่องอะไรนะความคิดเรื่องพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเช่น
อืม
เราเชื่อว่าสังคมจะดีได้ถ้าเกิดเราช่วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่ลักษณะแบบคล้ายๆกันอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับมีบางอย่างที่
จริต จริตมันคล้ายกันงั้นไปกันได้ใช่ไหม
bonding กัน จริตมันจะคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย speed การพูดยังบอกได้เลยเวลาเราคุยกันแล้วแบบจังหวะที่บอกว่าผลัดกันพูดเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เหมาะสมกันเหลือเกินเข้ากันได้เหลือเกินเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเห็นละว่ามีโอกาสที่เราจะสนิทกับเขาได้มากอย่างเงี้ย อืม
เฮ้ยน่าสนใจนะไอ้ข้อ follow up นี่น่าสนุกดีนะมันดูง่ายแต่จริงๆมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่พอคิด ตามไปแล้วมันผมว่ามันดูเฮ้ยมันดู impact นะพี่แล้วมันดู work ด้วยนะ เออเฮ้ยข้อนี้มันแล้วมันดูไม่ยากเลยนะ
ใช่
แล้วแต่ถ้าเกิดเราแบบพิมพ์ไม่เก่งทักทายคนไม่เก่งแล้วเราจะไป follow up เขายังไงดีพี่สมมุติเราไม่กล้าไม่รู้จะสมมุติเนี่ยอยู่ดีๆไม่มีอิเวนต์จะ follow up คนทำยังไงดี
จริงๆส่งไลน์
หาเรื่อง follow up ยัง
ไป ได้อยู่แล้ว
อืม
บางทีก็แบบแต่จริงๆก็ไลน์มันก็จะรู้สึกแบบไอ้นั่นใช่ไหม ก็ถึงได้บอกเวลาวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แอบแยบๆไปแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นไปได้อะมีโอกาสก็อย่างเช่น โอ้ คือบางครั้งเขาก็จะมาสวัสดีวันเกิดเอ๊ยหมายถึงสุขสันต์วันเกิดเราหรือมาทำอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่มาเราก็สามารถเข้าไปทักเขาได้ก่อนหรืออาจจะแบบ
อา
บางทีพี่ก็โต้งๆเลยอย่างเช่นพี่เป็นไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้งานดี
อาโต้งๆเลย
ช่วงนี้งานยุ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออบางทีก็คุยไปคุยมาแบบอยากนัดเจอนะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสมาที่นี่บ้างไหมมีอะไรอย่างเงี้ยก็คุยไปบ้างแต่อย่างที่บอกคือหลายคนน่ะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ไงเพราะว่ามัน บางคนคิดว่าเสียเวลา การ keep relationship มันเสียเวลาแต่ว่าวันที่เราได้สิ่งนี้ที่มันเป็นความช่วยเหลือจาก
อืม
relationship แบบเนี้ยแล้วเขาให้เราอะ เฮ้ยมันคุ้มมากเลยนะ
อืมอืม
คือบางทีเราเข้าไม่ถึงคือเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่ว่าเราจะทำได้อะ คนบางคนเขามี network ที่ จะสามารถแนะนำให้เราได้อย่างเงี้ยบางทีเขาชอบเราเขาก็จะแนะนำเราในทางที่ดีให้กับคนอื่น เรื่องพวกนี้เราทำเองไม่ได้หรอกว่าไปขายตัวเองทุกครั้งว่าเฮ้ยเราเก่งอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่มีใครเชื่อขนาดนั้นปกติแล้วเรื่องพวกนี้มันจะเกิดจากคนที่อื่นที่การันตี เรา
อืม
มากกว่าเราอ่ะเป็นคนบอกตัวเองว่าเราเก่ง อย่างเงี้ย network ก็ช่วยเราได้ถ้าเกิดเรา บางคนมันเชื่อไหมองค์กรดีๆเนี่ย เขามีคนเก่งเยอะมาก เราจะรู้ได้ไงว่าใครคือคนที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำอย่างงี้ใช่ไหม
อาๆ
มันก็ต้องเป็นคนที่เขาเห็นไง เขาใกล้ชิดเขารู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ย
อา
เรื่องพวกนี้บางทีเราไม่ถ้าวงที่มันไปไกลจาก range เราบางทีก็ไม่ถึง network มันก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่เรามีแล้ว มันช่วยเราได้แต่อย่างที่บอกคือ network เราไม่ใช่เน็ตไปแบบ เน็ตไปเรื่อยเปื่อย
ไม่ไปเรื่อย
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันแย่นะเรามีได้นะถ้าเรามีโอกาสที่เราจะรู้จักใครหน้าใหม่ๆแล้วเรานั่นได้แต่ว่ามันเหมือนอารมณ์แบบคัดเพื่อนที่อยู่วงนอก จนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันใช่มากขึ้นเราก็ถึงจะย้ายเขามาอยู่ในวงใน ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม เออน่าสนใจนี่น่าสนใจ
คัดเข้าคัดออก